สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะพี่มอลลี่
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะน้องลูกตาลเป็นยังไงบ้างไม่สบายหายหรือยังคะ
หนูหายแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าตอนนี้ที่บ้านป่วยแทนอะ
อ้าวเป็นอะไรอ่ะ
ก็ทั้งคุณพ่อคุณแม่น้องชายสลับกันป่วยเลยค่ะ
ค่ะ
เข้าออกโรงพยาบาล หนูก็เลยป่วยไม่ได้ค่ะ เพราะว่าต้องดูแล ห้ามป่วยห้ามตายเลยล่ะค่ะ
อืม มีหน้าล่ะหน้าตานี่ดูเหมือนกับคนอดนอนใช่ไหมคะเนี่ย
<laughs> จริงเหรอคะ
ใช
หน้าตาห่นูดูออกขนาดนั้นเลยเหรอ
แน่นอนเนี่ยตามันเหลืองๆนะแล้วก็ พุงอ่ะพุงจะเท่านมแล้วว่า
ว้าย
พุงใหญ่มาก
พี่มอลลี่
แสดงว่านอนไม่เป็นเวลาแน่เลย
พูดให้น้องขาดความมั่นใจอ่ะ
เอาจริงๆพุงมันกางเนี่ยพี่จะบอกให้นะคะคนที่นอนไม่เป็นเวลาเนี่ยนะคะจะทำให้ระบบขับถ่ายเนี่ยแปรปรวนไปด้วยนะคะจะส่งผลให้ท้องอืดนะแล้วก็พุงกาง
อืม อืมแล้วเราทำยังไงกันล่ะคะทีนี้
<laughs> พี่มีเคล็ดลับดีๆมาบอกนะคะซึ่งสาวๆหลายๆคนก็อาจจะรู้แล้วด้วยเหมือนกัน
ยังไงคะ
เป็นสูตร Detox นะคะ Detox ร่างกายนะคะ
อืม
จะขับ ของเสียออกจากร่างกายพวกไขมันที่ตกค้างในลำไส้พวกนี้นะคะจะออกมาหมดเลยสูตรนี้นะคะจะประกอบไปด้วยนมสด 1 กล่องนะคะโยเกิร์ตครึ่งถ้วยนะคะแล้วก็อะไรนะมะนาวครึ่งซีกกับ
อือหือ อือหือ อืม
น้ำผึ้ง1ช้อนชา
อืม ทานยากไหมคะเนี่ย
ไม่ยากเลยค่ะอร่อยด้วยนะคะแต่ว่ามีข้อแม้นิดนึงว่าจะต้องทานในตอนเช้าแล้วก็ไม่ควรที่จะทานเกินบ่ายสองค่ะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะอ้วนได้
อืม คุ้นๆเหมือนกันนะคะเพราะว่าเหมือนเพื่อนเคยส่งมาให้ทาง Facebook อะแต่ว่าหนูก็ยังไม่เคยลองนะ
อืมพี่ก็เคยได้ยินมาเหมือนกันนะคะบางสูตรเนี่ยนะคะเขาบอกว่าให้อะไรนะชงแล้วก็ทิ้งไว้5นาทีแล้วก็ดื่มแต่บางสูตรก็บอกว่าให้ชงแล้วก็ดื่มเลยทันที
อืมใช่ แล้วอย่างเราอย่างเงี้ยค่ะเราจะเอาดื่มเลยหรือว่าจะทิ้งไว้5
อือหือ
นาทีดีอะคะ
พี่ทดสอบมาแล้วทั้ง2 สูตรเลยนะคะสูตรแรกนะคะทิ้งไว้5นาทีเนี่ยเหมาะกับคนที่ธาตุหนักอย่างพี่เนี่ยเป็นคนธาตุหนักแต่อย่างน้องลูกตาลเนี่ยเป็นคนธาตุอ่อนใช่ไหมเพราะฉะนั้นชงแล้วก็ดื่มทันทีเลย
อือฮึอ๋อค่ะ ใช่ค่ะใช่ งั้นเราลองชงดูไหมคะเพราะว่าดูจากเวลาแล้วเนี่ย
ค่ะ
ยังไม่เลยบ่ายสอง
ได้เลยค่ะ
ก็ยังทานได้
ได้ค่ะ
เดี๋ยวหนูไปเอาอุปกรณ์ก่อนนะคะ
ได้เลย
มาแล้ว
อ่า
นี
ครบไห่มคะ
ครบค่ะใส่โยเกิร์ต
ค่ะโยเกิร์ตใส่หมดเลยนะคะใช่
บีบมะนาว
ใช่ค่ะ
น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งค่ะอันนี้แล้วแต่ชอบเลยแต่ถ้าเป็นพี่พี่จะแค่ช้อนชาเดียวค่ะ
หนึ่ง อ่า
ช่วง Health and Beauty Tips สนับสนุนโดย มารีชองตาล คุณภาพเกินราคา
นี่คะพอดีว่าหนูเนี่ยกำลังจะได้เป็นเพื่อนเจ้าสาวเลยอยากจะมาขอเคล็ดลับอะค่ะเผื่อว่างานนี้จะได้เกิดอย่างเงี้ยเผื่อจะได้เจอเนื้อคู่กับเขาบ้าง
ค่ะ อ่าฮะ ว่าแล้วเชียวสูตรอันนี้นะคะ ใช้มะขามเปียก
อ่า
นมสดแล้วก็น้ำผึ้งค่ะ
อือหือ
เริ่มแรกเนี่ยน้องลูกตาลจะต้องอาบน้ำให้สะอาดก่อนนะคะ
ค่ะ
จากนั้นเนี่ยก็เอาส่วนผสมทั้งหมดที่เราผสมไว้แล้วนะคะ เอามาขัดผิวค่ะแล้วก็เน้นตรงบริเวณที่เป็นจุดด่างดำหรือตรงที่เป็นจุดหยาบกร้านตรงไหนบ้าง
อืม อ๋อค่ะ ข้อศอก
ถูกต้องแล้วก็
หัวเข่า
อะไรอีก
จิกกะแล
ฮะจักรแล้หยาบกร้านเหรอ
<laughs> ก็แบบว่าอยู่ในจุดซ่อนเร้นอะไรอย่างงี้ไง
ก็ได้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้มันก็ทำให้พวกจุดด่างดำมันจางลงนะคะ
<laughs>
ช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วนะคะ
อืม
แล้วก็นมสดเนี่ยจะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยสะอาดแล้วก็เปล่งปลั่ง ส่วนน้ำผึ้งเนี่ยนะคะ มันก็จะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื้นขึ้นด้วยค่ะ
อืมทำบ่อยแค่ไหนอะคะ
ก็สัปดาห์ละ2ครั้งก็ได้นะคะ
แล้วถ้าเกิดว่าหนูเกิดลืมอะแล้วแบบบางทีทำงานยุ่งๆไม่มีเวลาอย่างเงี้ยค่ะเราจะ
อ่าฮะ ค่ะ นี่มีสูตรนี้เลยค่ะ
ค่ะ
นี่เลยค่ะ
อือหือ อันนี้
ตัวนี้นะคะ
shower gel
ใช่ Shower Gel กับ Body Serum นะคะ เป็นชุด Brightening Set ค่ะนะคะ
อืม
2 ตัวนี้นะคะ เขาจะมีสารสกัดจากผลส้มยูสึจากประเทศญี่ปุ่น
อื
แล้วก็จะมีสารสกัดจากดอกไม้
ม
7 ชนิดเลยนะ จากเทือกเขาแอลป์ด้วยนะคะ
อืม อืม
ที่สำคัญเนี่ยคือเขาไม่มีส่วนผสมที่เป็นสารประหลอด แล้วก็ไม่มีส่วนผสมที่เป็นอันตรายก่อให้เกิดมะเร็งผิวหนังได้ด้วยนะคะ 30 วันเดือนหนึ่งเห็นผลผิวจะค่อยๆกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ
อืม อืมอย่างนี้แพงไหมคะเนี่ยหนู
ไม่แพง
งบจำกัดนะเพราะว่าจะต้องไปซื้อเสื้อผ้าหน้าผมเป็นเพื่อนเจ้าสาวอีก
อันนี้ไม่แพงเลยนะคะ ขวดละแค่300กว่าบาทเองค่ะ
จริงเหรอ
ใช
ส่วนผสม่จากประเทศญี่ปุ่นเทือกเขาแอลอย่างนี้
ถูกต้องค่ะ
คิดว่าเป็นพันนะเนี่ย
บริษัทมารีชองตาเนี่ยนะคะ จะผลิตผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพนะคะ เขาเนี่ยจะไม่ได้มีค่าโฆษณาไม่ได้บวกเลยนะหรือว่าค่าประชาสัมพันธ์อะไรเงี้ยไม่บวกเลยทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถซื้อสินค้าที่มีคุณภาพดีแต่ราคาที่ไม่แพงจนเกินไปค่ะ
อืม อืมหนูเนี่ยได้ไปกดไลค์แฟนเพจของมารีชองตานเรียบร้อยแล้วไว้เดี๋ยวหลังไมค์ค่อยไปสั่งซื้อ
ค่ะ ได้เลยค่ะ ก็อย่าลืมนะ ถ้าเผื่อว่าใช้ดีเนี่ย อย่าลืมมารีวิวในแฟนเพจของมารีชองตาลด้วย จะได้ส่วนลดพิเศษในครั้งต่อไปด้วยค่ะ
แน่นอนค่ะใช้ดียังไงก็ต้องบอกต่อ
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่มอลลี่นะคะช่วงหน้าค่ะอย่าลืมติดตามชมกับเชฟมิมี่นะคะช่วงจานอร่อยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ